เป็นเฟนกับ คุณเพนกวิน นะครับ คุณเพนกวินพริษฐ์ ชีวารักษ์ ใน เฟซบุ๊ก คุณเพนบังเอิญไปเห็นอันนี้เข้าครับ คุณเพนกวิน เขียนบอกดื่มเยี่ยวไม่พอ ยังจะบูชาขี้ม้า สมแล้วที่เป็นสิ่งปฏิกูลทางการเมือง <laughs> ไอ้แล้วก็ มีใครไอ้ดื่มเยี่ยวนี่รู้ คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเคยเสนอเสนอ การแพทย์แบบสไตล์สนธิเนี่ยนะบอกให้ดื่มเยี่ยวเพื่อรักษาสุขภาพ ไอ้นั่นกับคนก็หัวเราะกล้ากันมานานแล้ว สนธิที่เขาจะลงถนนเนี่ย แต่พอมาเจอขี้ม้าใครเอาขี้ม้าไปบูชาใครเอา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เลยค้นต่อสิครับ นี่คือ เป็น เฟซบุ๊ก คุณผลิตนะฮะคุณผลิตของ เอ่อเพนกวินเนี่ย ก็ไปค้นต่อ ปรากฏว่า ปรากฏว่า เออ ไปเจอจริงๆครับ มีการเก็บขี้ม้าในพระราชพิธีสวนสนาม คือม้าเนี่ยแกก็ อยู่ในพระราชพิธีแกก็ขี้ของแกไปแหละตามสภาพ แต่บังเอิญมีขี้ม้า ของ เจ้าเอ่อเจ้าหญิง สิริวัณวลีเข้าสิครับคงจำได้นะครับนี่คือข่าวใหญ่ที่เมื่อวันเกิดวันที่สาม เจ้าหญิงนี่เขาก็ควบม้าในในพระราชพิธี แต่คุณนุ้ยเขาไม่ได้ควบนะ เขาเขานั่งรถ คุณสิริวัณวลีนี่เขาก็ควบม้านำขบวนรถม้าไอ้นำขบวนม้า แล้วมีการม้าก็ต้องขี้ <laughs> ไปห้ามมันบอกเฮ้ยตอนนี้ขี้ไม่ได้ กำลังสวนสนามมันห้ามไม่ได้นี่สัตว์เดรัจฉานนี่ มันก็ขี้มัน ปรากฏว่าที่คุณ เพนกวินบอกเออมีจริงๆครับ ผมไปเข้าไปดูไปเจอใน Royalist Marketplace บอกว่ามีการเก็บขี้ม้าไปบูชาครับ เออภาพนี้ครับนี่ เก็บขี้ม้าให้เพื่อนครอบครัว เพื่อไปสิริมงคลครับ เอ๊ะมาแปลกฮะ คือถ้าเห็นอย่างนี้นี่ เราไม่เชื่อว่าจะเป็นจริงนะผมก็ค้นต่อไปอีก เจอจริงๆครับ เจอภาพเคลื่อนไหว ไอ้ตรงนี้ล่ะ เราจะได้เห็นเองว่า โอ้นี่คนไทยเป็นถึงขนาดนี้ คือจะเคารพเจ้าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เชิดชูเจ้าอะไรก็ว่าไป แต่ถึงขนาดเอาขี้ม้าที่เจ้าขี่เนี่ย ในในงานพิธีเนี่ยถือเป็นสิริมงคลไปกราบไหว้บูชาอย่างนั้นเหรอเอาเข้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลเหรอ อันนี้เป็นรูปธรรมที่ชี้ชัดว่าการครอบงำทางวัฒนธรรมนี่แหละครับ ถึงได้เกิดบุคคลอย่างนี้ขึ้น และอันนี้ไม่ใช่การแสดงนะครับดูอากัปกิริยาของชาวบ้านการแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นสลิ่มชัดๆลองดูกันหน่อยนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกสังเวชใจนะ กับการแสดงออกของ ประชาชนที่ถูกครอบงำก็น่าสังเวช เอา มาดูอีกข่าว หนึ่ง ข่าวเรื่องของ ซีเรียระบบปกครองซีเรียพังทลาย เจ้า ประธานาธิบดีอัลอาซัสล่มสลายระบบของอัลอาซัสล่มสลายนี่ ปรากฏว่า ผมเห็นข่าวนี้แปลก คุณแอนดรูว์แม็กเกเกอร์เนี่ย เขาแสดงบทบาทที่ไม่ค่อยชอบเจ้าอยู่แล้ว ปรากฏว่าถ่ายรูปของในหลวงรัชกาลที่สิบ ในงานพระราชพิธีเมื่อวันที่สาม แล้วก็บอกว่าบาซาอัลอาซัสกอน เอาบาซาอัลอาซัสไปแล้วล่มสลายแล้ว Who's next ใครคือคนต่อไป แล้วลงรูปในหลวงอย่างนี้ ก็แสดงว่า คุณแอนดรูนี่มีเจตนาพุ่งเป้ามาที่ในหลวงแล้วว่าใครเป็นคนต่อไปคือเท่ากับ หมิ่นพระองค์อ่า แต่พอมาดูคลิป ของแกติดกัน เฟซบุ๊ก เออเขียนแปลกเว้ย ในงานพิธีเดียวกันเนี่ย อีกอีกโพสต์หนึ่งของคุณแอนดรู กลายเป็นเหมือนกับมาชื่นชมครับ บอกว่า A Great Thai Tradition เอ่อ ประเพณีอันยิ่งใหญ่ของไทย ที่ทุกๆปีมีทุกๆปีในเดือนธันวาคม ราชวงศ์และทหาร จะแข่งขันกันเองว่าใครจะแต่งกายได้สวยที่สุด ปีนี้ผลงานของพวกเขาออกมาน่าประทับใจมาก ทำได้ดีมากทุกคน เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้นี้ยังพูดหมิ่นอันนี้มาชม แหมบางทีนี่ ผมก็เข้าใจยากนะ ก็เลยเอาทั้งสองทั้งสองภาพของโพสต์ของคุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์เนี่ยมาให้ดู ทีนี้เราดูใน Royalist Marketplace เมื่อกี้นี้ผมก็ดูข่าวเรื่องเก็บขี้ม้ามาบูชา เริ่มต้นจากข่าวของคุณเพนกวินเนี่ยนะ ไปเห็นอีกข่าวหนึ่งครับ ข่าวที่ ในหลวงและราชินีเสด็จ ไป ภูเก็ตเพื่อจะไป ไปแข่งเรือใบเพราะตอนนี้อย่าลืมว่า คุณคุณราชินีนุ้ยนี่เขาพยายามจะเป็นเอ็กซ์เพรสทางเรือใบ หลายๆอย่างเนี่ยนะ นั่นก็เป็นเรื่องปกติที่พระองค์ท่านจะชอบอะไรก็ทำเถอะ แต่ว่าใน Royalist Marketplace โพสต์ภาพในหลวง แสดงอาการท่านเห็นนะครับ ที่มีวงแดงนั่นน่ะ แสดงอาการให้เห็นว่าเอ๊ะ จริงหรือเปล่าเนี่ย เรามีข้อสังเกตเราเห็นภาพหลายครั้งแล้วแต่ไม่เห็นภาพที่ชัดขนาดนี้ว่า พระองค์ท่าน ทรงลงพุงอย่างหนัก เรียกว่า ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกทรงพระฉุว่างั้นเถอะ นะฮะผมไม่รู้ราชศัพท์ว่าอะไร ซึ่งเรื่องนี้เราตั้งข้อสังเกตมานานแล้วว่าการจะ การจะรู้ข่าวเกี่ยวกับสุขภาพพลานามัยของพระองค์นั้นเดี๋ยวนี้เราไม่มีโอกาสรู้เลย เพราะเขาไม่มีลงข่าว โดยเฉพาะทรงพระประชวรก็ไม่มีลงข่าวเลย และเวลาพระองค์ท่านเสด็จงานพระราชพิธีเข้าใจว่าการแต่งชุดเนี่ยคงจะรัดสเตย์ เลยทำให้เรามองไม่เห็น เอ่อเอวของท่าน แต่ภาพนี้ มันชัดผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นภาพจริงหรือภาพแต่ง เพราะ อยู่ใน Royalist Marketplace นี่ชักไม่แน่ใจครับ ไม่ได้มีภาพเดียวครับมีหลายภาพที่เป็นภาพนิ่ง นี่ครับ ที่ถ่าย ทรงพระ ฉายภาพร่วม กับให้ให้ประชาชนนะครับพระราชทานให้โอกาสประชาชนเข้าเฝ้าใกล้แต่ทุกภาพนี่ อ้วนมาก ซึ่งในอดีตพระองค์ท่านไม่เคยนะฮะ ไม่เคย อ้วนลงพุงขนาดนี้ และพระองค์ท่านเป็นทหารท่านทรงสมาร์ทท่านออกกำลังกายตลอด จะบอกว่าเป็นเพราะว่าท่านไม่ได้กลับเยอรมัน เลยเลยต้องอยู่ที่เมืองไทยไม่ได้ออกกำลังกายก็ไม่ใช่ครับ ดังนั้นการที่พระองค์ทรงสมบูรณ์ขนาดนี้เนี่ยมันเกินปกติ จะเกิดจาก อย่างว่านะคนอาวุโสขนาดผมนี่เจ็ดสิบกว่าเข้าใจครับ บางทีเดี๋ยวนี้นี่ การควบคุมอาหารเป็นเรื่องใหญ่ แต่สำหรับพระองค์ท่านอยู่ในวังนั้น การควบคุมอาหารน่าจะมี เอ่อน่าจะมีกระบวนการจัดการได้ดีมาก แต่ก็ทำไม่ได้ ทำให้เราต้องติดตามว่า ข้อมูลที่พระองค์ท่าน ทรงพระฉุเนี่ย เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างนี้ ก็มีข้อสันนิษฐานมากมายว่าเป็นเพราะสุขภาพพลานามัย เป็นปัญหาหรือเปล่าครับทำให้พระองค์ท่านออกกำลังกายไม่ได้หรือเป็นเพราะว่าท่าน อายุมากแล้วทำให้ออกกำลังกายไม่ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ดังนั้นการติดตาม เรื่อง พระพลานามัยของในหลวงเนี่ย จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ ผมคิดว่าต้องจับตา เพราะเมื่อระบบรวมศูนย์อำนาจอยู่ที่พระองค์ เช่นนี้ สุขภาพพลานามัยของพระองค์ท่านจึงเป็นปัจจัยสำคัญของสถานการณ์ทางการเมืองจำไว้นะครับ ในงานนี้ท่านเสด็จไป กับพระราชินีไปขึ้นเรือเพื่อที่จะ ไปลงเรืออีกทีหนึ่งเรือที่เห็นนี่ก็มีลักษณะแปลกประหลาดอยู่เหมือนกันนะครับ คือถ้าเห็นภาพอย่างนี้คุณประวินก็บอก เห็นไหม คุณประวินบอกว่า พระราชินีทรงพระอัจฉริยะมาราธอนก็วิ่งเรือใบก็แข่งแถมเสิร์ฟกาแฟบนเครื่องบินก็ได้ทัพพีจะร่วงเอาแล้วแต่ท่านนะ แต่ภาพนี้ถ้าดูเหมือนอยู่บนเรือธรรมดา แต่ ถ้าดูถัดอีกภาพหนึ่งเออ อันนี้เป็นเรืออะไรเราไม่รู้เหมือนกันครับ มีทหารนั่งคุกเข่าทำวันทยาหัตถ์ ปกตินี่การวันทยาหัตถ์เนี่ยจะยืนให้สูงกับพระองค์ท่านไม่ได้ แต่เรือนี่มันสูงอยู่แล้วนะ ผมก็ได้ติดตามดูอ๋อ นี่เป็นเรือพิเศษครับเหมือนรถนะ คือเวลาขึ้นเรือนี่ขึ้นอยู่บน บนชายหาดเลยแล้วก็ เหมือนล้อตีนตะขาบคล้ายๆรถถังเล็กๆเนี่ยแล้วก็เคลื่อนไปลงน้ำก็เป็นเรือไปเลย คือพระองค์ไม่ต้องเดินขึ้นเรือโดยพระบาทเปียกน้ำเออพูดอย่างนี้เข้าใจนะ นี่คือภาพนี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศที่ผมบอกกับท่านนะครับ ว่า เป็นบรรยากาศที่ ภาพถ่ายที่พระองค์ใส่เสื้อยืด แล้ว ทำให้เห็นภาพ พุงพลุ้ยออกมาซึ่งเป็นภาพแต่ง หรือภาพจริง อันนี้น่าสงสัย อันนี้ผมก็ไม่ได้เชื่อทีเดียวนะครับเพราะว่าเห็นลงใน Royalist Marketplace จากงานนี้นะครับ คุณนุ้ยก็เดินขึ้นเรือลงเรือพร้อมกับท่าน แล้วนี่แหละครับที่ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า ถ้าเราจะรู้ให้จริงเนี่ย เราก็จะต้อง ดู ดูคลิปเคลื่อนไหว แล้วท่านวินิจฉัยเอง ว่า ภาพเหล่านี้เป็นภาพจริง หรือภาพแต่งกันแน่ ถ้าถ้าภาพเคลื่อนไหวนี่จะแต่งยาก ท่านดูเองแล้วกันแล้วกันนะครับ ลองชมครับ ท่านเห็นด้วยตัวท่านเองแล้วนะครับ ดังนั้นภาพอันนี้ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและจะต้องจับตาดู ว่าสุขภาพพลานามัยของพระองค์เป็นอย่างไร การเสด็จหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ ที่เห็นส่วนใหญ่ ราชินีนุ้ยนี่จะคล้องแขนพระองค์ท่าน ถ้าใครยังเห็นไม่ชัดท่านจะเลื่อนกลับไปดูอีกทีก็ได้นะครับ จะคล้องแขนเกือบตลอดเวลา ถ้ามองผิวเผินก็คิดว่า เป็นความน่ารักที่คุณเอ่อที่ราชินีนุ้ยนี่ พยายามจะคล้องแขนกับพระองค์ท่านเหมือนกับหนุ่มสาว แต่ลักษณะที่คล้องแขนบ่อยครั้ง มาก เกือบจะทุกครั้งที่เห็นที่เสด็จคู่กัน เสมือนหนึ่งว่าพระองค์ ทรงไม่แข็งแรง คุณนุ้ยจะต้องประคองกันล้ม อันนี้ ผมว่าสำนักพระราชวัง ควรจะได้นำไปทบทวนนะครับ ถ้าพระองค์ทรงพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ไม่ควรที่คุณนุ้ยจะคล้องแขนเป็นส่วนใหญ่ ราชินีนุ้ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ว่าภาพทุกครั้งที่ออกมาเสด็จไปคู่กันเนี่ย ราชินีนุ้ยจะแสดงบทบาทนี้มาก ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ไปยุให้ท่านว่าเอองั้นไม่ไม่ต้องไม่ต้องหวานชื่อไม่ใช่นะครับ แต่บางทีมากไปเนี่ยทำให้ พระสงฆ์นิกรที่เฝ้าดูภาพของพระองค์ท่านเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าพระองค์ท่านไม่แข็งแรง เดินด้วยพระองค์เดียวไม่ได้ในโดยเฉพาะหลายในในหลายโอกาส คุณนุ้ยเลยต้องประคองไว้กันล้มอย่างนั้นหรือ สิ่งเหล่านี้นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการสดวันนี้ แล้วพบกันใหม่อีกทีหนึ่งวันพฤหัสครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ข่าวหนังสือพิมพ์ยังลงไม่ทัน ลง ข่าวออนไลน์ คุณสนธิ กับ เจ้าปาน ปานเทพ ไปยื่นหนังสือ เอ่อกับนายกแล้ว นะครับ ก็เป็นอันว่า นายสนธิยังพยายามจะสร้างกระแส ให้ได้ ก็ ดีครับให้เรารู้ทันกัน ส่วนจะลงถนน แล้วจะปลุกม็อบขึ้นหรือไม่ นายสนธิบอกว่ามีคนเดียวแกก็จะลงเอาเลยครับ ก็แจ้งให้ท่านทราบเพื่อเราจะได้รู้ทัน ส่วนข่าวหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้เกือบทุกฉบับ ผมคิดว่าไม่มีสาระ ในแง่ของนัยยะสำคัญเรื่องข่าวสารทางการเมืองเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพื่อให้ท่านเห็นภาพก็แล้วกัน ไปไวๆข่าวไทยรัฐวันนี้ก็พาดหัวตัวใหญ่ เรื่องของ เหตุรู้เท่าไม่ถึงการหรือเป็นอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่คือ ดารา นักร้องคนหนึ่งยังไม่ได้โด่งดังอะไรมากครับ ก็ปวดคอ ปวดคอแล้วก็ไปนวด นวดแผนไทยที่เราบอกชื่นชมว่าดีมากเหลือเกิน จะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ดูน่าสนใจ แต่ว่า มันมีจุดอันตรายนะครับสองอย่าง ที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็คือปวดคอก็บิดคอ แหมไอ้ตรงนี้แหละ ก้านประสาทคอที่มันซีเรียสมาก กับปวดหลังก็หัก บิดหลังเนี่ย ก็เตือนกันไว้นะครับเป็นข่าวเตือนใจกันแล้วกันว่าให้ใช้ความระมัดระวังหน่อยเรื่องนี้ มันเป็นจุดอันตราย นะครับ ไทยรัฐก็บอกว่า ก็ข่าวก็ลงแค่เพื่อเตือนใจให้เรารู้กันแต่ก็ เสียชีวิต คนที่กระทำที่เสียชีวิต นะครับ คนที่นวดนี้ นายกนำทีมอวดผลงานสามเดือนอ้าวเดลินิวข่าวเดียวกันนะครับไปไวๆครับ คือผมเกือบจะไม่ไม่ตีกรอบเลยเพราะมันไม่มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษ คิกออฟแก้ฝุ่นพิษบินเปิดฟ้าก็เป็นข่าว ปกตินะครับการแก้ปัญหาของรัฐบาลผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนเขาก็ไม่รู้จะมีข่าวอะไรลง แต่ที่แปลกคือ ข่าว ข่าวที่กรุงดามัสกัสแตกแล้วซีเรีย ระบบรัฐของอัลอัลอาซัสล่มสลายแล้วนี่เออไม่ได้ลงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เลยครับหรือเขาอาจจะมองว่าประเทศ ซีเรียเป็นประเทศเล็กหรือยังไงไม่ทราบแต่จริงๆเป็นจุดสำคัญทีเดียวนะครับเพราะเป็นจุดความขัดแย้งจุดหนึ่งในตะวันออกกลางที่ มีหลายฝ่ายมหาหลายฝ่ายอำนาจจากประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นอียิปต์อียิปต์อเมริกาตุรกี รัสเซีย รวมทั้งจีนเนี่ยเข้าไปแทรกแซงอยู่ในซีเรียด้วย นะครับอย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้ว ก็ ข่าวสดก็บอกบินคิกออฟฝุ่นแก้ฝุ่นพิษของขวัญรัฐบาลแจกเงิน มติชน ก็เรื่องฝุ่นพิษ แล้วก็มีข่าวเรื่อง การพักโทษนะครับของสามสส ภูมิใจไทย ซึ่งฝ่าย ฝ่ายที่อยากจะปลุกปั่น ก็พยายามจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องผิดปกติแล้วก็พยายามจะพูดไปถึงเรื่องของ เอ่อคุณยิ่งลักษณ์จะกลับบ้าน ซึ่งก็จริงๆแล้วยังยังไม่ไกลยัง ไม่ใกล้ครับยังไม่ใกล้แต่เอาเถอะก็เขาก็ลงข่าวกันไปนะครับ เออ มาดูไทยโพสต์ครับเรื่องกฎอัยการศึก กับนิรโทษกรรม ปัญหาเรื่อง การจะออกกฎหมาย เพื่อจะแก้ไขปัญหาแก้เรื่องการใช้อำนาจกฎอัยการศึกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการรัฐประหารในประเทศไทย เขาจะต้องเริ่มต้นจากกฎอัยการศึกซึ่งกฎอัยการศึกนี้แทนที่จะเป็นเครื่องมือของของรัฐ ก็กลายเป็นเครื่องมือที่จะทำลายรัฐบาล เป็นเครื่องมือของทหารที่จะทำรัฐประหารนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องนิรโทษกรรมแนวหน้าก็ พยายามจะเปิดประเด็นเรื่องนายกปูกลับบ้านกับเรื่อง การออกกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับ ผมถึงได้บอกว่าวิกฤตในประเทศไทยนี้เราจะจบยังไง ถ้าเราผมคิดว่าการใช้ กฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อที่จะซึ่งเป็นหลักการทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่ทำกัน หลายประเทศ ในประเทศไทยก็มีนิรโทษกรรมโดยปกติก็มีแต่ว่านิรโทษกรรมให้พวกทำรัฐประหาร ไอ้ความขัดแย้งในสังคมแทนที่จะให้ประชาชนนี่ ปรองดองกันและเริ่มตั้งต้นใหม่ก็สร้างวิกฤตยุแยงตะแคงรั่วว่าการนิรโทษกรรมนั้น พยายามจะป้ายสีว่าเป็นการเฉพาะของ คุณ นายกยิ่งลักษณ์จริงๆมันหมดนะครับ ทั้งพวกที่ฆ่าประชาชนพวกที่ ได้รับผลกระทบ จากการความขัดแย้งทางการเมืองอย่าลืมว่า วันนี้เนี่ยประเทศไทยเรา น่าจะไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้ผมถึงได้ตั้งคำถามกับท่านวันนี้ด้วยไงครับว่า การเมืองไร้กติกาคือปัญหาก่อเกิดสงครามความขัดแย้งยาวนานในไทยจะจบยังไงหนึ่งควรใช้นิรโทษกรรมสองไม่ต้องมีนิรโทษกรรมละให้อยู่กันอย่างนี้ไป อย่าลืมว่าเรามีการ การเมืองของเรานี่มันมีการนอกกติกาด้วยก็คือการรัฐประหารแล้วก็เอารัฐประหารเนี่ยมากลายเป็นความชอบธรรมในระบบการเมือง ดังนั้นถ้านิรโทษ การรัฐประหารคุณยังนิรโทษกรรมได้และที่บ้านเมืองมันขัดแย้งกันเหลืองแดง สลึงสลิมนี่จะว่ายังไง ก็ถ้าลองพิจารณาดูด้วยนะครับ ผู้จัดการก็เหมือนกันครับ จับประเด็นเรื่องนิรโทษกรรมเพื่อจะเอื้อปู แล้วก็มีเรื่องลุกคาดกองทัพเพื่อไทยชงรื้อกฎหมายกลาโหม สยามรัฐก็เหมือนกันครับไม่มีประเด็นอะไรนายกอิงโชว์เรื่องนโยบายเรือธงเพื่อไทยท้าซักฟอก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเรื่องนี้ ก็มีประเด็น ที่อยากจะให้ท่านดูหน่อยว่า ประเด็นเรื่องออกกฎหมาย ป้องกันการรัฐประหารเนี่ย จริงๆผมก็เห็นด้วยนะ เห็นด้วยว่า มันคงทำอะไรไม่ได้ เราพยายามจะทำการรัฐประหารไอ้ป้องกันรัฐประหารหลายทีด้วยกฎหมายนี่ รัฐธรรมนูญหลายฉบับก็เขียนไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าประเด็นที่คุณอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคที่สองของรัฐบาลออกมาเปิดประเด็น ก็ทำให้คนคิดมากไปกว่านั้นอีกว่า เกิดความขัดแย้งในรัฐบาล ประชาชาติธุรกิจบอกภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยแก้กฎหมายกลาโหมสกัดปฏิวัติแนะนักการเมืองอย่ายุแยงเข้าเงื่อนไขก็แล้วกัน แหม พอผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกฉุนกึกว่าเอ๊ะท่านอนุทิน ไอ้ที่รัฐประหารนี่มันเป็นความทุกครั้งนี่มันเป็นความผิดของนักการเมืองอะ นี่คือวิธีคิด ที่กำลังเป็นอุปสรรค ต่อการที่คุณอนุทินจะเดินไปข้างหน้านะ ทุกวันนี้ภาพลักษณ์ของคุณอนุทินที่เกาะติดอยู่กับวังเกาะติดอยู่กับทหารมันก็ชัดไปหมดแล้ว จนถึงกระทั่งสนับสนุน เอานายทหารขึ้นไปนั่งประธานวุฒิสภา จากการที่ โกงการเลือกตั้งวุฒิสภาแล้วได้เป็นเสียงข้างมาก ดังนั้นภาพอย่างที่คุณอนุทินบอกว่า ฝ่ายนักการเมืองอย่าไปเปิดเงื่อนไขก็แล้วกันอย่าเข้าเงื่อนไขเขา จริงๆที่ผ่านมาในช่วงสองทศวรรษจากสิบเก้ากันยาสี่เก้ากับปีห้าเจ็ดที่รัฐบาลนี่ มันไม่ใช่เรื่องนักการเมืองนะแต่มันเป็นการวางแผนเพื่อจะทำรัฐประหารเลย โดยอาศัยพันธมิตรกับกปปสนะครับทั้งสองครั้ง เอาละนี่แหละคือ ผมว่าการที่ท่านอนุทินพูดอย่างนี้เนี่ยนักข่าวเขาก็จับมาเป็นประเด็นว่าขัดแย้งในทางรัฐบาลซึ่งผมคิดว่าก็เห็นด้วยกับท่าน แต่ว่า ประเด็นที่สำคัญคือภาพลักษณ์ของอนุทินที่ เกาะติดอยู่กับทหารนี่สิ อย่าลืมว่าตอนที่ตั้งรัฐบาลคสช ปีหกสองคุณอนุทินก็เป็นกำลังหลักให้แก่นายประยุทธ์นะ อันนั้นชัดๆเลยนะครับ นั่นแหละ ดังนั้นวันนี้ภาพตรงนี้ต่างหากที่ผมว่า เป็นภาพที่ไม่ด้านหลักไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งในรัฐบาลแต่ด้านหลักคือ ท่านอนุทิน ถือหางฝ่ายทหารอยู่ ภาพอย่างนี้จึงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ อนุทินย้ำไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบกลาโหมสกัดรัฐประหารชี้บังคับใช้ไม่ได้แนะนักการเมืองทำตัวให้ดี อย่าให้เงื่อนไขยึดเกิดเงื่อนไขยึดอำนาจ คือ The Standard ที่เขียนหัวข่าวชัดเจนตัวใหญ่ๆดำๆ กลายเป็นว่าเป็นต้องเตือนเป็นความผิดของนักการเมืองนะครับ เอานะฮะผมว่า ประชาชนคิดได้กันแล้วกันมาดูข่าวราษฎร ข่าวราชสำนัก ยู เอส เอ หน่อยวันนี้ ผมก็เป็นแฟนคลับ